ผู้ช่วยตัวจิ๋วกับกระดุมสีแดง หาในเครื่องดูดฝุ่นแล้วหรือยังคะ เมื่อเช้าไม่ได้ดูดฝุ่นเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนมันก็ยังอยู่ เอาล่ะ เริ่มปฏิบัติงาน เห็นบอกว่าน่าจะหล่นอยู่ในห้องนี้ อยู่ตรงไหนนะ นั่นไงล่ะ เจอแล้ว อะ แย่แล้วสิ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้สบายมาก เหวอหายไปอีกแล้ว เอาล่ะ เราจะช่วยกันหาให้เต็มที่ เหล่ารถทำงานทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน สู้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 เจอแล้ว รีบซ่อมเร็วเข้า สวยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ขอบคุณค่ะแม่